คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กำหนดให้มีการมอบรางวัลบุคคลคุณภาพประจำปี ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคลากรของคณะ เพื่อเป็นการยกย่อง และเผยแพร่เกียรติคุณของผู้ที่ได้รับรางวัล ให้ประชาคมศิริราชได้รับรู้ และร่วมแสดงความยินดี รวมทั้งเรียนรู้เพื่อเป็นแบบอย่างในการทำงานให้เกิดคุณค่าแก่บุคคลและคณะ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ KM Society พาทุกท่านมาพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ที่ประสบความสำเร็จ และมีประสบการณ์ด้านการพัฒนาคุณภาพต่างๆ ซึ่งและท่านยังได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ เค เอ็ม ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงอัญชลีตั้งตรงจิต หัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยามาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราในวันนี้
ดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับรางวัลบุคคลคุณภาพประจำปีนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้อาจารย์ได้เล่าถึงประสบการณ์ดีๆของอาจารย์มาให้กับพี่น้องเราชาวศิริราชได้รับฟังนะครับ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากให้อาจารย์นะครับ ช่วยเล่าถึงแนวคิดหลักการรวมถึงเป้าหมายในการทำงานของอาจารย์ว่ามีแนวคิดอย่างไรครับ
ในแง่ของแนวคิดการทำงานนะคะ คิดว่าต้องมีความซื่อสัตย์ยุติธรรม แล้วก็เราต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อที่จะทำให้บรรลุตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วก็ในแต่ละวันของการทำงานเนี่ยก็จะต้องมุ่งมั่นเพื่อให้การทำงานในแต่ละวันดีที่สุดค่ะ
และอาจารย์มีการนำหลักการด้านพัฒนาคุณภาพรวมถึงด้านการจัดการความรู้ครับ มาใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพอย่างไรครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะคิดว่าการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีความสำคัญกับการทำงานมาก ในการตั้งเป้าหมายจะบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะคะ เราจะต้องมีการวางแผนค่ะ วางแผนให้ชัดเจนว่าเป้าหมายแล้วต้องสื่อสารให้บุคลากรในภาควิชารับทราบโดยทั่วกัน ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีม พอเราวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยได้นำไปปฏิบัติงานจริง เราก็จะต้องมีการติดตามผลนะคะ เป็นระยะระยะ เพราะว่าในการทำงานจริงเนี่ยจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรค ซึ่งเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดหรือว่าเป็นเหตุปัจจัยอื่น ตรงนี้เราก็จะต้องคอยติดตามแก้ไข นะคะว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราตั้งไว้ไหม แล้วก็หลังจากที่ติดตามแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการลงไปตรวจดู แล้วก็ประเมินว่าเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า ซึ่งก็คือหลักการพัฒนาคุณภาพทั่วๆไปไม่ได้แตกต่างนะคะ แต่เราให้ความใส่ใจกับทีม กับบุคลากร และที่สำคัญก็คือเรื่องของการสื่อสารให้เข้าใจเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันค่ะ ในแง่ของการจัดการความรู้นะคะ คิดว่าในการพัฒนาคุณภาพเนี่ยจะเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาจากงานประจำ ภาควิชาก็คิดว่าเราอะจำเป็นที่จะต้องจัดการองค์ความรู้ เริ่มจากเราจะต้องดูก่อนว่าองค์ความรู้นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราก็จะแบ่งเป็นด้านการศึกษา ด้านการวิจัย ด้านงานบริการ แล้วก็มีผู้รับผิดชอบนะคะ อย่างเช่นในด้านการศึกษาเนี่ยอาจารย์หรือว่าทีมวิชาการก็จะลงมาเป็นผู้ดูแล ส่วนงานบริการจะเป็นผู้ปฏิบัติงานในลักษณะนี้ค่ะเมื่อเรามีผู้รับผิดชอบ เราก็จะมีการ จัดเก็บข้อมูล ถ่ายทอด แล้วก็นำไปปฏิบัติจริง ก็เป็นการจัดการความรู้อย่างต่อเนื่อง ที่ใช้ในงานพัฒนาคุณภาพของภาควิชาค่ะ
จะเห็นได้ว่าอาจารย์เนี่ยครับมีผลงานด้านการพัฒนาคุณภาพที่หลากหลายครับ ก็อยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มารวมถึงการพัฒนาหลักสูตร Biodesign in Medicine นะครับว่าอาจารย์เนี่ยมีแนวทางในการพัฒนาให้ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์คณะในเรื่องของด้านการเรียนการสอนอย่างไรครับ
หลักสูตร Biodesign in Medicine เนี่ยนะคะ เป็นหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกหลังปริญญาของภาควิชาปรสิตวิทยา ก็มีหลายๆท่านสงสัยว่าเอ่อภาควิชาปรสิตวิทยาทำไมจึงมาเปิดหลักสูตร Biodesign in Medicine เราได้มีการประเมินแล้วก็ระดมสมองร่วมกันในภาควิชา สมรรถนะหลักของภาควิชาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องงานวิจัย แล้วก็มีนวัตกรรม มีการนำไปประยุกต์ใช้เชิงพาณิชย์ เมื่อเราคิดว่าหลักสูตรอันนี้จะตอบโจทย์นะคะ การดำเนินงานหรือว่าสมรรถนะหลักในภาควิชา แล้วยังเป็นหลักสูตรที่เป็นที่ต้องการนะคะ เพราะว่าเป็นแนวหลักสูตรใหม่ที่มีการทำวิจัย แล้วนำไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะ สามารถจะต่อยอดไปเชิงพาณิชย์แล้วก็ที่จะตอบสนองกับนโยบายของประเทศ ตอบสนองกับนโยบาย Thailand สี่ จุดศูนย์ ก็คือการเรียนการสอนที่มุ่งสู่การนำไปใช้ได้จริงนะคะ อันนี้ค่ะเป็นที่มาของหลักสูตร Biodesign in Medicine ค่ะ สำหรับหลักสูตร Biodesign เนี่ยนะคะ จะตอบโจทย์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในด้านของการปฏิรูปการศึกษานะคะ รวมทั้งเรื่องของการปฏิรูปการวิจัย เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์นะคะ เป็นโครงการร่วมระหว่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ นำองค์ความรู้ทั้งสามด้าน มาบูรณาการเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนที่จะตอบโจทย์ด้านการปฏิรูปการวิจัย แล้วเรายังมีการปฏิรูปเรื่องของวิธีการเรียนการสอนนะคะ ในหลักสูตรนี้ค่ะก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มีการเรียนรู้นะคะ ในแง่ของเรื่องของเชิงวิชาการ ในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ รูปแบบการเรียนการสอนก็จะเป็นลักษณะ แบบ Flexi Program มีความยืดหยุ่น สามารถจะเลือกเรียนตามแนวทางที่สนใจ แล้วก็วิธีการเรียนการสอน เราก็มีนโยบายที่จะเปิดเป็นแบบโมดูลที่สามารถจะเป็นนักศึกษาในหลักสูตรประจำ หรือว่าเป็นลักษณะเป็นพาร์ทไทม์ลงมาเรียนเป็นคอร์ส แล้วก็เก็บหน่วยกิตนะคะ เพื่อที่จะ ต่อเนื่องแล้วก็จนกระทั่งได้รับปริญญา มันจะเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องการบูรณาการข้ามศาสตร์นะคะ การปฏิรูปการวิจัยที่จะต่อยอดให้เกิดนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญทั้งในระดับคณะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในระดับมหาวิทยาลัย และก็ในระดับชาติ จึงเป็นหลักสูตรที่จะตอบโจทย์นะคะ ความต้องการของประเทศชาติด้วยค่ะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานมอกเก้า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 ครับอยากให้อาจารย์เล่าถึงว่าอาจารย์มีการ พัฒนาภาควิชาให้ผ่านการประเมินได้อย่างไรครับ
แนวทางมาตรฐานมอกเก้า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 นี้นะคะ มาจากพระปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ที่จะให้ประชาชนมีความพอเพียงพอประมาณนะคะ แล้วก็มีเหตุผลสามารถดำรงชีวิตได้แบบมีคุณธรรมมีความรู้ พร้อมกับที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงโดยมาตรฐานอันนี้ค่ะ ภาควิชาก็เห็นว่ามีความสำคัญมาก น่าจะนำมาประยุกต์ใช้กับภาควิชา ไม่ได้มีประโยชน์เพื่อการพัฒนางานในภาควิชาเท่านั้น ยังสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ โดยหลักเกณฑ์อันนี้ค่ะ ภาควิชานะคะได้มาระดมสมองร่วมกัน และเห็นพ้องร่วมกันที่จะนำมาใช้ในในการพัฒนางานในภาควิชานะคะ ตรงนี้เราก็จะเริ่มจากที่ต้องให้บุคลากรทุกคนในภาควิชารู้และเข้าใจความสำคัญก่อนนะคะที่จะดำเนินการ ตรงนี้เราระดมสมองร่วมกันชี้ให้เห็นความสำคัญ แล้วก็นำไปเริ่มวางแผนนะคะกำหนดเป้าหมายกำหนดแผนงาน แล้วก็ดำเนินการไปได้นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามาตรฐานอันนี้เป็นสำหรับภาคอุตสาหกรรม ภาควิชาปรสิตวิทยาเป็นภาควิชาเดียวในหน่วยงานราชการค่ะ ที่นำมาตรฐานมาตรฐานของอุตสาหกรรมเนี่ยมาใช้ในการดำเนินงาน เพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าแม้กระทั่งในหน่วยงานราชการก็สามารถที่จะนำมาตรฐานอุตสาหกรรมนี้มาใช้ได้จริงนะคะ หลังจากที่เรามีการระดมสมองดำเนินงานแล้วก็ติดตามเป็นระยะเนี่ยเราก็ลงไปดูบุคลากรในภาควิชาดูปัญหา แล้วก็ดูที่การประเมินผลนะคะทำให้งานในภาควิชานี้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ แล้วก็มีบุคลากรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้นำแนวคิดเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งอันนี้เรามีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าแสดงว่าบุคลากรเนี่ยเรียนรู้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้จริง เราก็มีการแต่งตั้งบุคลากรมอก.มาตรฐาน เก้าเก้าเก้า เป็นบุคลากรตัวอย่างของภาควิชานะคะ ร่วมกันคัดเลือกเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนในปีถัดไปหลังจากที่เรานำมาตรฐานนี้มาใช้ในภาควิชาแล้ว เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ผลการดำเนินงานในภาควิชานี้ก็บรรลุ พี เอ คณะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราร่วมแรงร่วมใจกันที่จะดำเนินการเพื่อจะเป็นหน่วยงานแพลตินัมนะคะ จากเดิมเนี่ยเราได้ดาวทองแล้ว เราก็มากำหนดเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งเราก็บรรลุวัตถุประสงค์ เราก็เห็นผลได้ชัดเจนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำเร็จจากการที่เรามีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน แล้วนำมาใช้ได้จริง ในปี หกหนึ่ง เนี่ยเราก็ได้รับการประเมินจากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เราก็เป็นหนึ่งในสิบหน่วยงานแรกนะคะ ที่ผ่านการประเมินในรอบแรกนะคะ แต่ว่ายังมีการดำเนินการต่อเนื่อง แต่เราก็สมัครในรอบแรกเลยค่ะ อาจจะดูลักษณะว่าอาจจะฟอร์สบุคลากร แต่เราคิดว่าเพราะอันนี้คือความท้าทายของภาควิชา ซึ่งเราก็สำเร็จมาได้ด้วยดีจากความร่วมมือร่วมใจนะคะและความสามัคคีของบุคลากรทุกคนในภาควิชาค่ะ
ในส่วนของการบริหารงานนะครับ อาจารย์มี role model ที่ช่วยในการบริหารงานให้อาจารย์ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นใครหรืออะไรครับ
ในในแง่ของการบริหารงานเนี่ยค่ะได้ทำงานใกล้ชิดกับศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงชวีวรรณบุญนาคนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน role model เพราะอาจารย์จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ดูแลลูกน้องแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายติดตามงานอย่างชัดเจนซึ่งรู้สึกว่าลูกน้องทุกคนก็รักใคร่ท่านอาจารย์มากทำงานด้วยความสุขแล้วก็เต็มใจที่จะทำงานร่วมด้วยเพราะอาจารย์จะห่วงใยแล้วก็นึกถึงให้ความสำคัญกับทุกคนในทีมงานก็จะเป็นที่รัก ของทุกคนในทีมงานและพร้อมที่จะทำงานร่วมกันนะคะมีเป้าหมายเดียวกันค่ะในด้านของการวิจัยเนี่ยค่ะจะได้ทำงานกับศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์ วันเพ็ญชัยคำภาเป็น role model ในด้านการวิจัยเลยค่ะอาจารย์จะมีความรู้ทันสมัยติดตามงานแล้วก็จะ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทกับความรู้ใหม่ๆแล้วก็อยากให้นักเรียนที่อยู่หรือว่านักศึกษาในโครงการนักวิจัยเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะอาจารย์จะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะติดตามงานอันนี้สำคัญมากทำให้ผลงานวิจัยของอาจารย์โดดเด่นแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับปัจจัยสำคัญของอาจารย์นะครับ ที่ส่งผลให้เกิดการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จนะครับ คืออะไรครับ
ปัจจัยสำคัญนะคะในการทำงานคิดว่าเรื่องของการสื่อสารสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่า บุคคลหรือว่า ทุกคนในองค์กรเนี่ยถ้ามีการเข้าใจถึงเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจนเราก็จะไปด้วยกันได้นะคะการเป็นทีมเวิร์กก็สำคัญมากหลังจากที่เราการมีการสื่อสารแล้วเนี่ยค่ะต้องพยายามทำให้เกิดทีมเวิร์กในการทำงานร่วมกันนะคะเกิดความสามัคคีงานที่มีปัญหาทุกคนก็จะช่วยร่วมกันแก้ไขนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่ามีปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของความแตกต่าง อย่างในภาควิชาเนี่ยค่ะก็จะมี กลุ่มอายุที่แตกต่างกันนะคะเรามีอาจารย์อาวุโสที่ทยอยเกษียณไปเรื่อยๆนะคะในอีกสักประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะมี Young Staff เป็น Young Generation ตรงนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองกลุ่มบุคลากรให้เข้าใจแล้วก็มีการถ่ายทอดงานเพื่อการพัฒนางานของภาควิชาอย่างต่อเนื่องเรามีการจัดตั้งโครงการ คลื่นลูกใหม่ใจรักประสิทธิ์อันนี้ก็เป็นโครงการที่จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นอาวุโสสู่ Young Staff นะคะแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ก็จะมีโครงการต่อเนื่องมาเรื่อยเลยนะคะอย่างเช่นการทำ competency พอบุคลากรได้มีการปฏิสัมพันธ์กันอันนี้การพัฒนางานจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวนะคะก็อยากจะคิดว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของทีมเวิร์กนะคะเรื่องของความสามัคคีและความเข้าใจในองค์กรเนี่ยค่ะจะเป็นปัจจัยสำคัญไม่ว่างานจะยากหรือลำบากอย่างไรก็ตามถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจเป็นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
สุดท้ายเนี่ยครับอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพอะครับให้กับชาวศิริราชสักเล็กน้อยครับ
ในการที่เราพัฒนางานอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็จะทำให้ผลงานของเราดีนะคะซึ่งเราอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยประโยชน์สำคัญก็คือจะสู่ผู้ป่วยของเรานะคะแล้วก็สู่สังคมสู่ประเทศชาติเราก็จะมีความภาคภูมิใจในงานที่ทำนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรักและก็ทุ่มเทนะคะสำหรับตัวเองก็คิดว่าการได้ทำงานและทำหน้าที่ที่ดีที่สุดอันนี้ก็คือหน้าที่ของเรา ในการดำเนินชีวิตค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการ KM Society ได้ใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ